เอาเสีย ผมผมมาส่งอยู่ไสมือเมื่อวานนี่เมื่อวานก่อนนี่ผมมาส่งอยู่ซื่อใด เมื่อวานก่อนผมมาส่งอยู่ซื่อใด ผมมาส่งอยู่ซื่อใดเมื่อวานก่อนนี่แหม พากันยางมาติ
พอแล้วเอาไปเสียงยาวตรงผมอยู่ไหนล่ะ
เออ
อยู่ห่างแล้วแล้วผมย่างรักใกล้ๆกันเนี่ย
เจ้ โอ้ แสดงว่าผมมาส่งซื้อนี่ติ ยางรัดมานี่ติ ปาดห้อยรถข้าติเนี่ย ห้อยรถข้าวะ <laughs> เอา มารับเจ้าตัว เจ้ายักษ์เขียวครับ โกเบโก้ครับ วางเลยวางเลย ขึ้นท่าเดินเลยครับ เลยครับมาเลย ยกมือขึ้นเลย ทางพี่นะ ก็ เลย กดลง โอ้โอ้โอ้แรงโพด ขึ้นจังหน่อยขึ้นจังหน่อย โอ้โอ้โอ้ คือแรงจ้ะ ย่างมาเนี่ย อ๋อ แท็กสั้นครับ เวลาขึ้นจะ นั่นนิดนึง นี่แหละแท็กสั้นนะเวลาขึ้นมันสิมึนไง นี่ตรึดตรึด
บ่บ่แม่นนั่นเด้อมันเดินบ่พอกันอยู่เดี๋ยวนี้ผมปรับยังบ่ได้เข้าอยู่เด้อนะ
ฮะ
มันเดินบ่พอกันทางหนึงมันไวกว่ากันมันเลยบ่อันนี้
แม่นบ่
แม่นผมปรับบ่ได้เข้าอยู่
โอ้
มันยังบ่ได้ถอดซีลีนอยออกมาล่างอยู่มีปลั๊กตัวเองบ่ข้างหลังน่ะ
เออ
มันเลยเป็นเสดิร์ดเสดิร์ดตัวนึง
มันเดินเสด็จแม่นวะ
แม่นตัวนึงทางนึงเลื่อนทางนึงเลี้ยวนี่
สัมพ่อแม่นข่อยเห็น เห็นโชเฟอร์ขึ้นรถยามใดคือจัง
เป็นตาย่านคือหยัง
ปืดปืด
ข้างซ้าย
เปียดแห้งแท้แต่เนี่ย
ข้างข้างซ้ายสิไปไวกว่าข้างขวา
อืม
ซั่นละค่อยไปน้ำก้นผม
เสด็จครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับ เดิน เดินแรงข้างหนึ่ง ถึงเป้าหมายแล้ว พุทธาบ่ครับเสีย มักแต่ว่าหางมันต่ำดีนี่แหละพี่น้องโกเบน เวลาย้ายครับ ต่ำกว่าแคทอีก บูมอาร์มมันวางแขนได้ต่ำดีครับ ลงอีกก้อนลงอีกก้อน วางตัวลง เออ ลงเลยลงเลย ลงเลย ไปอีก เดินมาซ้ำกันว่าซั่นพี่น้อง เดินเสดิด ไปขุดหยังครับเสียขุดสระบ่ ขุดสระบ่ โอ้เฮ็ดตาน้ำ ถ้าแม่นแท็กใบกว้างเขาว่าได้ตัวนี้
แม่น
<laughs>
เป็นแบบย่างไปข้าง
ฮะ
ย่างไปข้างเดียว
หางนี่ค่อยบ่ เห็นปะ
แม่น
หางขวาค่อยหางซ้ายแห้ง ไอ้คันโยกมันหวะ เบิ่งคันโยกมันน่ะ
ไปถอดที่น้อยไปเลย
ทำบักสร้างเบิ่งไป แต่คุยบักสร้างบ่ขอไปคุยกับเขาขอดิน
ลงมาทำตรงนี้ครับ ฝนตกปีที่แล้วนี่ ขาดไปเยอะครับ ฝายขาดขั้นคู่ขาดครับพี่น้อง พูดนะขาดครับ แรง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  ฝาเปิดปลากระป๋องครับ ตัวเดินข้างหนึ่งไม่แรงครับ